สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับหนูปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็หลบหน้าหลบตาไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ ค่ะวันนี้ หนูปุยก็จะมีเมนู หนึ่งมาฝากนะคะอันนี้ก็เป็นเมนู จะเป็นผัดกะเพรา หน่อไม้นะคะหน่อไม้กระป๋องนะคะแล้วก็จะใส่ สันคอหมูนะคะแล้วก็จะ ผัด ใส่เส้นบุกลงไปนะคะพาสต้าเส้นบุกลงไปแล้วก็จะมีนี่ค่ะ ต้นหอมนะคะแล้วก็ สูตรกะเพราก็จะเป็นนี่ค่ะกะเพราสำเร็จรูปนะคะเพราะว่าไม่ได้มีใบกะเพราแล้วก็อยากทำแบบนี้ค่ะง่ายๆค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนมาลงมือทำกันเลยนะคะก่อนอื่นเราก็ใส่กะเพรา ลงไปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะปรุงรสชาติเราต้อง ดูด้วยนะคะว่า รสชาติมันเป็นยังไงเพราะกะเพราสำเร็จรูปตัวนี้มันจะมีความเค็มของมันอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องดูให้ดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมหนูปุยชอบ ทำอะไรที่แบบสำเร็จรูปทำไมไม่ทำตำพริกตำอะไรเอง เมนูนี้ก็เป็นง่ายๆอะค่ะเป็นปุยเป็นคนง่ายๆไม่ซีเรียสในเรื่องพวกนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะผัดให้หมูมันสุกค่ะ แล้วเราก็จะต้องมาชิมรสชาติกันนะคะว่าเป็นยังไง แล้วเราจะใส่อะไรต่อไปนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็หมูเราผัดมาก็เริ่มสุก แล้วนะคะเราก็จะใส่ หน่อไม้ลงไปเลยนะคะทุกคนค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปแล้วเราก็จะมา คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไม ปุยก็จะชอบทำเมนูอะไรแปลกๆนะคะ ตอนนี้ค่ะอะไรก็ทำไปค่ะมีอะไรประยุกต์ใช้ประยุกต์ได้ก็ ทำไปนะคะเพราะว่าการที่เราอยู่เมืองนอกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ดีแล้วหรือยังค่ะ แต่ว่า ก็ยังว่านะคะ มันก็ อาจจะมี ความเค็มของมันแล้วนิดนึงค่ะ แต่น้องปุยก็จะ ทำให้มันจืดลงด้วยการเติมน้ำลงไปนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็รสชาติแล้วแต่ใครจะชอบนะคะ เราไม่ซีเรียสกันบางคนชอบหวานก็เติมหวานนะคะ บางคนชอบเติม น้ำมันหอยก็ใส่ลงไปได้ค่ะ แต่ว่า เราก็ต้องชิมอีกค่ะ ใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็หน่อไม้กับ หมูเราก็สุกแล้ว ดีแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ พาสต้าเส้นบุกลงไปนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เป็นธรรมดานะคะ เราก็ต้อง คนคลุกเคล้าให้เข้ากันให้เข้าได้รสชาตินะคะ บางคนก็ อาจจะเติมนู่นเติมนี่เข้าไปอีกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ก็ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะ ค่ะเมนูกะเพราหน่อไม้ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูปุยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ